กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้สัปดาห์นี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมไปที่ตำบลเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต้องถือว่าเป็นเกาะที่มีความสวยงามนะคะ และได้รับการยกย่องจากชาวต่างชาติว่ามีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์แต่ว่าเกาะเต่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ ซึ่งมีปัญหาเหมือนกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ ก็คือมีการพัฒนาและเติบโตที่รวดเร็วเกินไป เรื่องนี้ทำให้คนเกาะเต่าเริ่มมาพูดคุยกันนะคะ และหาวิธีในการอนุรักษ์เกาะเต่าอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อม และเตรียมพร้อมเกาะเต่าให้รองรับการเติบโตของภูมิภาค โดยเฉพาะ เอ อี ซี ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
เกาะเล็กๆหนึ่งในสมญานามเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย ภายใต้อาณาเขตไมทะเลของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในอดีตเมื่อครั้งยุคสมัยกบฏบวรเดช เกาะเนื้อที่กว่า ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ เคยใช้เป็นสถานที่คุมขังผู้ต้องโทษคดีการเมือง เฉกเช่นเดียวกันกับเกาะตะรุเตา ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นเกาะซึ่งตั้งโดดเดี่ยวกลางทะเลอ่าวไทย มีผืนน้ำกว้างไกลเป็นรั้วกั้นกักกันอิสรภาพ ด้วยความสวยงามของปะการังและความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล ที่ไม่แพ้เกรทแบริเออร์ริฟในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งหลายต่างขนานนามไว้ว่าเป็นดั่งสวรรค์ของนักดำน้ำ โดยความสวยงามนี้การันตีด้วยผลโหวตการจัดอันดับเกาะน่าเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของ TripAdvisor เว็บไซต์ท่องเที่ยวชื่อดัง จากร้อยล้านความคิดเห็นของนักเดินทางจากหลากหลายประเทศ ให้อยู่ในอันดับ สิบ ของโลก และอันดับหนึ่งของเกาะยอดนิยมในเอเชีย สอง ปีซ้อนและเกาะแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ผลิตนักดำน้ำมากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย และมากที่สุดในโลก ซึ่งปัจจุบันที่นี่มีผลผลิตศิษย์เก่าดำน้ำกว่า ห้าแสน คนจากทั่วทุกทวีป แน่นอนว่าในเมื่อจุดขายของที่นี่อยู่ที่ทรัพยากรธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไม่อนุรักษ์ไม่ได้ และเกิดกลายเป็นความร่วมมือร่วมใจของฝ่ายปกครอง ชาวบ้าน รวมทั้งผู้ประกอบการ ที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด ในภาพและในนามของชมรมรักเกาะเต่า
ชมรมรักเกาะเต่าจัดตั้งขึ้นเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ โดย ชนกลุ่มเล็กๆ ผู้ประกอบการ ผู้นำชุมชน เริ่ม รวมตัวกัน เพราะเล็งเห็นว่าเกาะเต่า เติบโตเรื่องธุรกิจท่องเที่ยวมากขึ้นทุกวัน ธรรมชาติเริ่มหมดไป แล้วก็กับความเสื่อมโทรมของ ธรรมชาติอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำอะไรเพื่อดูแลรักษาธรรมชาติที่สวยงามของเราไว้ค่ะ
กิจกรรมเปิดโลกทะเลเกาะเต่าเปรียบเสมือนงานเทศกาลประจำปีที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่แค่ความสนุกสนานเบิกบานบันเทิงเท่านั้น หากแต่ยังแฝงกุศโลบายเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปเป็นส่วนหลักที่สำคัญ ในการกระตุ้นจิตสำนึก สร้างการรับรู้ และสร้างความเข้าใจ เพื่อให้เกิดความหวงแหนในสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งบนเกาะไปจนถึงทะเล ซึ่งเป็นการลุกขึ้นมาร่วมมือ แบ่งบทบาทหน้าที่ของคนชาวเกาะ เพื่อขับเคลื่อนไปด้วยกัน ทำให้งานมีชีวิตภายใต้เป้าหมายในการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง ทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ เป็นเกาะผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเกาะเต่าที่น่าอยู่และยั่งยืนตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน รวมถึงนัยยะที่สำคัญ คือเพื่อต้องการใช้งานนี้ประกาศให้ภายนอกรู้ว่า เกาะเต่ารักธรรมชาติ รวมทั้งพยายามสื่อสารให้ถึงแก่นแท้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมของที่นี่
ก็เรารณรงค์เรื่องขยะเรื่องน้ำเสียนะคะ ร่วมกับภาครัฐ และก็ร่วมกับชาวบ้านชุมชน เพื่อเป็นแนวร่วมอะค่ะ ตั้งแต่ ภูเขายัน ทะเลอะค่ะ
ตั้งแต่ภูเขาถึงทะเล สร้างความเชื่อมโยงของทั้งสองสิ่ง
มาช่วยช่วยเราพัฒนาตรงนี้
โดยมีตรงกลางคือความเป็นอยู่ของคนที่นี่ และความสวยงามของเกาะเต่า ซึ่งการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ย่อมต้องอาศัยความอดทนและการทำความเข้าใจกับชุมชน ถึงสิ่งที่ทำ ว่าทำไปทำไม และทำเพื่ออะไร
เขามองเป็นอะไรที่แปลกๆ <laughs> นะคะ เหมือนพี่เองแรกแรก เริ่มเดิมทีก็แบบเขินๆเหมือนกัน แต่ระยะหลังพอได้สัมผัสแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออรักที่จะทำตรงนี้
ปฏิเสธไม่ได้ว่ากิจกรรมทำความสะอาดทั้งชายหาดและในทะเล เป็นกิจกรรมที่ถูกพูดถึงและชูขึ้นมาเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลัก ไม่ว่าจะเป็นของทั้งที่เกาะเต่านี้และที่อื่นๆ เพียงแต่ที่นี่นั้นทำกันเป็นประจำและต่อเนื่องทุกเดือน ซึ่งก็อาจจะดูไม่น่าสนใจในมุมมองของนักท่องเที่ยว รวมถึงคนทั่วไป การทำงานในภาคทะเลได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่มีศักยภาพในการดำน้ำ ทั้งนี้อาจด้วยเพราะสำนึกในการให้คืนทรัพยากรที่พวกเขาได้เข้ามาใช้และได้มาชื่นชม ขณะเดียวกันการทำงานที่คู่ขนานกับในทะเล คือการรักษาความสะอาดของชายหาด ซึ่งสายตาที่มองมาและถามว่าทำอะไรกันนั้น ก็บั่นทอนกำลังใจให้ด้อยลงไปเช่นกัน แต่เมื่อสิ่งที่เพียรทำนั้นออกผล หลายคนก็ร่วมกันทำอย่างเต็มใจและเข้าใจ โดยไม่ต้องเชื้อเชิญ ทั้งชาวบ้าน ผู้ประกอบการ รวมไปถึงนักท่องเที่ยว แน่นอนว่าเมื่อการท่องเที่ยวเติบโตและขยายตัว การเข้ามาของนักเดินทางที่เพิ่มขึ้น ย่อมส่งผลต่อทรัพยากรที่ถูกใช้ไป ซึ่งนี่เองก็ได้นำพามาซึ่งความตระหนักและความห่วงใย ต่อปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาในอนาคต ซึ่งพวกเขามองเห็นแล้วและพยายามช่วยกันป้องกัน อีกทั้งนักลงทุนที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาประกอบกิจการ ซึ่งแน่นอนว่าความเข้าใจอาจจะไม่ตรงกันกับชาวบ้านเจ้าของพื้นที่
เกาะเต่าระยะหลังเป็นการโตแบบก้าวกระโดดอะค่ะ มีนักธุรกิจต่างพื้นที่มาลงทุนที่นี่เยอะ มากขึ้น เรื่องความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนมันจะมีปัญหานิดนึง เพราะด้วยความรู้ความเข้าใจ
การลงนามร่วมกันของชุมชนและผู้ประกอบการที่จะไม่นำกล่องโฟมเข้ามาใช้ในเกาะ อีกทั้งการรณรงค์การคัดแยกขยะและจัดการน้ำเสีย ซึ่งมาจากแนวคิดที่ว่าถ้าไม่จัดการตั้งแต่บนบก สุดท้ายแล้วก็ลงไปอยู่ในน้ำทั้งหมด
การท่องเที่ยวเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้น การขยายธุรกิจเพิ่มมากขึ้น การควบคุมมันก็ลำบากค่อนข้างลำบากอะค่ะ เราถึงจำเป็นต้องร่วมกันรณรงค์เรื่องการจัดการขยะ และก็การจัดการน้ำเสียอย่างเป็นระบบอะค่ะ
รวมทั้งความร่วมมือจากผู้ประกอบการธุรกิจดำน้ำที่แฝง ซี เอส อาร์ จิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมเข้าไปในหลักสูตร โดยต้องการเน้นไปที่คุณภาพของนักดำน้ำที่จะผลิตออกไป ไม่ใช่เพียงแค่ปริมาณ หากแต่ต้องมีหัวใจสีเขียวในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติด้วยเช่นกัน ธรรมชาติทางทะเลที่สมบูรณ์และสวยงาม ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไปเปรียบเสมือนเสน่ห์ดึงดูดใจนักเดินทางจากทั่วทุกสารทิศให้เข้ามาเยือนยน หากแต่ความกังวลในการพัฒนาที่ไม่หยุดหย่อนและต่อเนื่องแบบก้าวกระโดด ก็ยังคงเป็นเสมือนระเบิดเวลาที่ดูเหมือนว่าชนวนนั้นจะสั้นลงทุกที แต่เกราะป้องกันที่คนกลุ่มเล็กๆได้พยายามช่วยกันสร้างขึ้นมา ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผล การรวมตัวกันของชุมชนทำให้เกิดเป็นกลุ่มอนุรักษ์ต่างๆเพิ่มขึ้นมา ถือว่าเป็นข้อดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากจิตสำนึกในการอนุรักษ์ของผู้ประกอบการและชาวบ้านในท้องถิ่นที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการจบการศึกษากลับเข้ามาทำงานพัฒนาบ้านเกิดของเหล่าลูกหลานชาวเกาะ และอีกหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือจิตสำนึกในตัวนักท่องเที่ยวเองนั้นมีมากขึ้น
พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามพลวัตอาเซียนค่ะ